โบส่สวนมหาสมัยสูตรเอวังเมสูตรตังเอกังสมัยยังพระควาสักเกสูวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาัตาพิขุสังเคนณสัตทิงปัญจะมตเตหิพิขุสเตหิสัพเพเฮวะอรหันเตหิทัสาหิจโลกธาตุหิเทวตา เยผูเยนาสันิปติตาโหติพักวันตังทัศนายะพิขุสังคันจะอัทาโคจะตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวนางเอตทาโหสิอะยังโคพักวัสเกสูวิหารติกะปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัติงปัญจมตเตหิพิขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิ ท้าสหิจโลกรทาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติพักวันตังทัศนายะภิกขุสังคันจ่ยาน,นูนะมมยามปิเยนะพักวาเตนุป,ปะสังกมเมยมามะอุป,ปสังกามิตวาพักวาโตสันติเก ปัจเจกกคาถาพาเสยามาติอถาโคตาเทวตาเสยยะถาปินามาภารวาปุริโสสัม,มิชิตังวาภาหังปัสสาเรยยะปัสสาริตังวาภาหังสัม,มิเชยยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพตร,าตาระวโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐาโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัดถังสุเอกะมันตังทิตาโค เอกาเทวตาพควโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสีมหาสมโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอีมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาอปราชิตาสังคันติอัถโขปราเทวตาพควโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสีตตาระพิขโวสะมาท่าหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรมกลงสุสารถีวเนตานิคะหิงตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาทาโขอราเทวตาพโตสันติเกอีมังคาถาังอาภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปรีคังอิแทขีลังโอหัจะเมชาเต,เตจารันติสุทาวิมาราจักขูมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทาโคอราเทวตาพโตสันติเกอีมังคาถันติเกอีมังคาอาภาสิเย,ยเกยจิพุทธังสารนางาังคาเต คาตาเสนตนาเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวากายังปร,ริปูเรนสันดีติอัทธโคภควาพิขูอามันเตศิเยโูยเยนะพิขเวทศัาสาสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติต,าาาตาถาคตังทัศนายพิขูสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหงสุงอติตะนะ อตีตมัฏฐานางรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพักวันตานางเอตาประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาหิสุงเสอยยะถาปีไมห,หังเอตาระหิเยปิเตพิขเวิ พระวิสันติอนาคตามัฐานานรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระกวนตานางเอตรประมาเยวเทวตาสันิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปีไมหังเอตระหิอาจิคิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิกิตต์อิสามิพิขเวเทวกายานางนามา,านิเทศิสามิพิขเวเทวกายานางนามา,านิตังสุนาาถาธุกังมนาสิกโรถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิขูพระวโตปัจจโสุรภควาเอตระ,ะโทวจ สีโลกะมนุกัสสามิยตถาภุม,มาตัสสิตายสิตาคิริขภะรังไปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสรีนาโลมาหังสัาพิสัมพูโนโอทาตามานาสาสุทาวิปัสสนามาสันนามาวิปัสสนามะนาวิลาพินโยยะพินโยปัจจสสเตยตะว,วะวเนกปิรวะัตเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสะเส,สน е ระเตเทวกาย я, อภิกกันตาเตวิชานาถ พิฆวเตจะอาตับปะมังกรุงสุตวัพุทธ菩萨สาสนางเตสัมปาตุระหูยานังอมนุษสาณนาทัสสังอเปเกสัตตามัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตรินสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุษสานามัททักสงอเปเกนันตามัทคุงที่สาสภาพะพุทธาหงตันจสัพังอภิญญายะวะวิคิตวานะจักคูมาตัะโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเสนระเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาถาพิฆวโว เยโวหังกิตายิสามีเคราหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวยขาคุมมากติรวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสินโนโมทามานาภิกกรมุงภิกขุนางสมิติงว่านางชาสหัสสาหิมาวตายาขานะตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสินโนโมทามานาภิกกรมุงภิกขุนางสมิติงว่านางสาตาคีราติสหัสสาวะานานะตะวานิหนิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสินโนโมทามานาภิกกรมุงภิกขุนางสมิติงว่านาง อิเจเตโสรสสหัสยาขานานาตตะวันน ah ja, ิโนอิทิมโตชุติมันโตวนะวันโตยะศสีโนโมทามานาพิกามุงพิกุลนางสมิติงว่านังเบสามิตาปัจจสตายาขานานาตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนะวันโตยะศสีโนโมทามานาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านังกุมพิโรราชคายิโกเบปุลลสานิเวสนางพิญโยนางสตาสหัสสังยาขานางปะยิรูปะยิรูบาสติกุมพิโรราชคหยโกโศปะคะสมิติงว่านังปุริมันจะทิสัง ราชาทตารโธภาษาสติขันธทพานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตสาพาหวินธนามามหาภลรายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโมทมานาพิกามุงพิกุนางสมิติว่านางทัาขีนันจัที่สังราชาวิรูหัตับสาษาสติคุมพันธทานังอธิปติมหาราชายสัสีโสปุตตาปีตสาพาหวินทนามามหาภารายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโมทมานาพิกามุงพิคุนางสมิติว่านาง ปัดฉีมันจะที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังคธิปติมหาราชายาศาศาสศิโสปุตตาปีตาสาพหาหวอินทานามามหาพลาอิท,ทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยาศาสศินโนมุทามานายพิกามุพิคูณังสมิติงว่านัง อุตรันจัดที่สั่งราชาคูเวโรตัดภาษาสติยาขานังอธิปติมหาราชายาัสาสิโสปุตตาปิตาสาภาหวินทานามามหาภะไหรที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสาัสสิโนโมทามาณาพิกามุพิกูนาสัมิติมวานางปุริมาที่สั่งทาตาราโถทักทคีเนนะวิรูหโระโกปจิเมนะวิรูปรโคคูเวโรตรังที่สั่งจาตาโรโเตมหาราชาสมันตาจาตุโรทิสาทัทัล,ลามานาอัตถังสูวเนกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจานิกาสถามายาคุเตนทูวิเตนทูวิปุต วิภูจ่าวิภูโตสหจันทโนกามาเศธโถจะคินุคันทุนิคันทุจปะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตาเสนโนจะกขันทพโพนโรราชาชโนสะโพอาคูปัจจาสิโคจัเจวติมพารูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทภพาสหราชุพิโมทมานาพิกามุพิขุนางสมิติไวางนัฏฐคูนาภาษานาคาเวสะ เบสาลาสหาตัชกากรรมพระสตราอาคูบายาคาสหายาติพิยามุนาทตารฐาจะอาคูนาคายสศิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสนมิติวะนางเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาธิชาปักขีวิสูธาจักคูเวหายาสาเตวะ วนามัชชาปตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังอัพยันตานาคาราชานามาสีสุปนาโตเขมากาสิพุทโธสันหายิวาจหิอุปาวหายันตานาคสุปนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัดเถนะสามูทางอสุราสิตาพาตโรวาสาวเสติทิมันโตยสัสสินุกาละกัญชามหาพิสมัสอสุราธนะ เวคาสาวเวปจิตติสุจิติจักรปหาราโทนามุจิสหสัสต,ตันจักภาริปุตตานางสัเพเพวโรจานามกาสนาหิตวะพรลิงเสนาราหูพัทธมุป,ปาขามุงสะสามโยธานิพทัทเตพิข,ขนูนางสามิตริงวะนางอาโปจัตเทวปัทวีจัตเตโชวายดธาขามุงวรุณาวรุณาเทวโสมูจายสัสสะสหเมตากรุณากิกา อาคูเทวายาสาศิโนทเตตถสตทะศากายยาสาเพนานะแต่วันนี้หนุ่ยท่มันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยาสาิโนโมทมนาอภิกรมุพิคูนัสมิติงวันังเบทูจัเทวาสหารีจัอาสมาจัตทุเวยามาจันทะสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรคิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตตาวาอาคูมัทะละว,วันทะ วราหากาวสูนางวสวเศธโทสโกปคาปุรินทาโททาเสต,ตท่าสทากายาสเพนานะตะวัน,นิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโต,ววนตยสะสศินโนโมทามานายพิกมุพิขุลังสมิติว่านางอัาคูสหะภูเทวาชาลามขีสิคาริวะอารีธก,กาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาศิานโนวรุณาสหธรรมมาจะอาจุตตาจะอเนชกาโสเรย,ยารุจิราอาคูอาคูวาสาวัตเนสินโน ท่าเตทัศธากายสเพนานะต่อวันน้โนอิทิมัโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนมุธามนาีิกามุพิคุณนางสมิติงว่านางสมานามหาสมานามนุสามานุสุดตมาคิดทาปทุศิกาอาคูอาคูมโนปทุศิกาอาถาคูหาริโยเทวาเยจโลหิตวาสิินปาราคามหาปารัาอาคูเทวายัสสินโนท่าเตทัศธากายาสเพนานะต่อวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมุธามนาีิกามุพิคุณนางสมิติงว่านางสุกากรุมหารุณาอาคูเวคณะสาส สหโอทาตะไคหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหารักขาชามิสกมิสกะาิสัก,สก,กาจายสัสิโนอัธนายังอาคาปะชุนโนยโยทิสะ อภิวัสติท่าเสตย์ท่าสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิท <c oughs> ิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาภิกกรรมุภิกขุนาสรมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัทากาจายัสสินโนลัมพิตกาลามาเศธาโชตินามาจาราสวานิมานารติโนอาคูอัฐาคูบารณิมิตาท่าเสตย์ท่าสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาภิกกรรมุภิกขุนาสรมิติงวะนัง สัตเถรเทๆๆวน,นิกายาสเพนานะตวน,นิโนนามานวาเยนาอาคัตฉุงเยจันเยสัทิสาสหาปวุทธชาติมขีลังโอคตินนะมะนาสวังทักเขโมคาตรังนาคางจันทางวอสิตาติตังสุขรามาปรามะโตจัปปุตัยทิมาโตสหัสันนางกุม,มารโรติโจสจัสปาคาสมิติงวานังสหัสสรามะโลการังมหาพรามะพิติทาติอุปปัโนชุติมันตุ พิสมากายโยยะส,สัสสีโสทเสธาอิสราอาคูบัจเจกาวะสาวติโนตเตสจัจจะมัชชาโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรามเกมมารเสนาภิกันมีปสัสสะกันหาสามันที่ย่างเอทาคันหถาถพันธาทาราเคนพันธามาทุวโวสมันตาปาริวาเรีถามาโวมุจจิถาโกจินางอิติตถามหาเสนูกันหาเสนางอาเปสัยยิปานินาตลาละมาหัดจจะสรารังกตวาเภระ วังยะถาปวุสโกเมโกทนายันโตสาวิชุโกตทาโสปัจจุทาวติสุสังกุโทอาศัยยางวเสตันจสพังอภิญญาญาวะวะิขิตตวานันจคุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกศาสานิระเตมาราเสนาอภิกตาเตวิชาาถาพิคาโวเตจะอาตปะมังกรุงสุตตวพุทธศา,า,าสาสนังวีตะราเคหิปกามงเนสังลม,มัมปีอิชยุงสพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายัศสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะมะ เตชะเนสุตาติ